นี่บอลเราเป็นไงเนี่ยสามสอง
เจ้าเจ้าแนทอ่ะ ไอ้ดูเข้าไปน่ะ ตอนแรกเขาก็ไม่ก็ชิวๆเขาลงไปเลยเขาเขา แรงแหละ แล้วเราไปโดนโดนเจ้าเอสไปข้างหลังไปนิดนึง
คลิปนี้ แชมป์
มองไปที่ซุ้มมานั่งนะมองไม่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าหกพันลูกแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วเขาก็ไลฟ์สดด้วย
สวัสดีครับ
ดีครับพี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมบรรยายให้พี่
เอาเลยครับ
เอาแจ็คไปไหนวะ พี่อยากขโมยไปแจ็คผมเหรอ
อะไร
ก็ดูบุหรี่กันสองคน
กูว่าของกู มึงจะเอาของมึงทำไม
ดูบุหรี่กันสองคน
อ๋ออยู่นี่ข้างล่างนี่
แสดงว่าเน็ตแกต้องดีมาก
โอ้โหไหวไหมเนี่ยกัปตัน
เฮ้ย โอ้ยเหมือน เฮ้ยไปหมุนข้างบนนี่
เอา
โอ้ยผมจะตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเสียงเข้ากล้องนี้ด้วยไง
ไปยกไปเย
อ๋อโอเคโอเคโทษทีโทษที
เออเห็นไหมพี่เขาให้ผมบรรยายให้
เฮ้ยเข้าเสย
อ้าวใครยิงวะ
อ้าว แม่เผื่อแป๊บเดียวลิเวอร์พูลฮะ ได้มาหนึ่งประตูนะแม่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะ
พี่บีอย่าประตู ลิเวอร์ขึ้นนำแล้วครับคืนนี้เจอศึกหนักครับเจอเลสเตอร์
เกม คู่สุดท้ายนะของของสนามไลฟ์สดนะเป็น
แมนซีแมนซีไอ้สัตว์
ลิเวอร์พูล
ไอ้ยี่ได้บอกเลสเตอร์
ไม่เลสเตอร์พรุ่งนี้คืนนี้ไง
ลิเวอร์พูล
อ๋อ
เออ
มาชมสนามของเราฮะไลฟ์สดของเราเป็นลิเวอร์พูลครับพบแมนซิตี้นะฮะ ผ่านไปแหมช่วงต้นเกมเท่านั้นเป็นลิเวอร์พูลขึ้นนำ
มีมี เอ็ม บี วาย แฟนคลับป่ะ
โอ้
เอ้ยนักเตะมีสามคน
สนามนะ สนามน่าจะจุไม่พอพี่
นักเตะมีสามคน
ต้องรื้อสนามมาลานจอดรถนี่ต้องโอ้โห น่าจะมาเป็นแสนกว่า
สรุปฝั่งนู้นนั่นนำ
ของไปด้านซ้ายนะลิเวอร์พูลแม่โยนเข้ามาในกรอบแล้วแม่ในกรอบนี่มีผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะจับบอลแรกไม่ดีนะเสียบอลให้แมนซิตี้นะสามสิบลากก็ขึ้นมาริมเส้นด้านซ้ายได้เปิดเข้าไปแหมพี่เวียคว้าปัดไว้ได้ จังหวะสองเป็นลิเวอร์พูลฮะ
บอลอยู่ที่มานี่
หมายเลขเจ็ดนะของลิเวอร์พูลแม่แทงเมินๆออกไปด้านซ้ายได้เบาไปนิดนึงแล้ว
โอ้
ไม่วิ่งเข้าหาบอลวะ
สวนกลับของแมนซิตี้ มาที่สามสิบนะคืนให้เพื่อนโอ้พยายามจะตัดเข้าไปด้านในเสียบอลให้ลิเวอร์พูล
หรือ วิ่งแล้วเกิน
เออ
ลิเวอร์พูลมาได้บอล
เฮ้ยต้องยิงสองลูกเลย
พี่ลุ้นที่อะไรพี่
ขวา
รุ่นที่สอง
ลุ้นที่สองนะลิเวอร์พูล
สรุปคือเอฟสรุปคือเอเวอร์ตันจะไม่แพ้ใคร
ไม่น่า
บอกว่าทีเด็ดเขาสวนกลับ
โอ้จ่าย ตัดมาจังหวะนี้ก็เป็นได้เป็นลูกทุ่มนะลิเวอร์พูล
เหมือนเขาบอกเขาแพ้นัดหนึ่งไม่แน่ใจ หรือเสมอ
บอลทุ่มมาของลิเวอร์พูลหมายเลขสิบเอ็ดนะ
ตีมาแล้วพูดว่าไม่มา
ทุ่มสั้นๆเข้าไป แมนซิตี้สามสิบหมูกระชากหมบสองคนแล้วจี้เข้าไปในกรอบล้อมปั่นจังหวะนี้แล้วอ้าว
คิดว่าลาฮิมสเตอร์ลิง
เรียบร้อยเลยเป็นแมนซิตี้นะโอ้ตีเสมอจนได้
ทำไหมเหรอ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ
เรายิงเหรอ
อืม
เสมอ
เรายิงเหรอ
เรายิงไปลูกหนึ่ง
เอาเหรอตรงไหนใครยิง
ไม่รู้
ไอ้นุ่นเออไอ้
มา เริ่มเกมกันใหม่อะหนึ่งประตูต่อหนึ่งอะลิเวอร์พูลได้บอล
เราเล่นเราเล่นกันเหนื่อยด้วย
อืม
ขึ้นหน้าไป เล่นสั้นๆแล้วโอ้แทงจังหวะนี้ขึ้นหน้าหมายเลขสี่สิบเจ็ดนะไหลไปด้านซ้าย ปาดเข้ามาหมายเลขแปดลองยิงก็ยังติดบล็อก
เจอลา
เนี่ย
เจอหลาด
สตีฟสตีเวนเจอหาดนะหมายเลขแปดนะ บอลของแมนซิตี้ หมายเลื้อยเข้ามาด้านใน พยายามจะปล่อยให้เพื่อนเล่นแต่เสียบอลให้ลิเวอร์พูลสี่สิบเจ็ดของลิเวอร์พูล
ไม่ ไหลบอลไปข้างหน้าวะ
พี่แหยมถนัดไปทางนี้แล้วไม่มาเล่น
หมายเลขแปดแล้วฝากมาด้านขวาลองกดดูก็
สวยป้อ
เข้าเราเขาก็ยิงไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันก็ต้องแตะอย่างเดียว
เนี่ยลุกยืนอยู่
พี่แยมพลิกบอลหาประตูดิอย่าพลิกออกมาข้างนอก
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ฝากไว้ด้านซ้ายนะสี่สิบเจ็ดของลิเวอร์พูล คืนบอลแล้วจ่ายให้เพื่อน
มัน มันไปไม่ได้มันตันอยู่ด้านเดียวไง
แจมหนึ่งคนน่ะที่นั่งวอลิเวอร์ป่ะ
เฮ้ย ไม่บอกคุณแฟนแมนยูเหรอ
เป็นเด็กครับ
ด้านไหนหมายเลขเจ็ดแทงไปด้านซ้ายในกรอบยังไงเลือกยิงอู้ยังปัดออกมาได้แล้วจังหวะสองเป็นแมนซิตี้ฮะครองบอลอยู่
ตัวใหญ่
โอ้แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลพับสนามบุกอย่างเดียวตอนนี้ยาฝั่งแมนซิตี้นี่ตายหมดแล้วนะ
อ๋อขาไม่ดีจริงอ่ะต้องยิงเลย
โอ้หลานะแมนซิตี้ลิเวอร์พูลได้บอลไม่มีใครเข้านะ
ล้าทุกทีมมาตอนนี้ผมบอกเลย ล้าทุกทีม
เดี๋ยวได้ลูกเตะมุมนะลิเวอร์พูล สั้นๆก็สี่สิบเจ็ดนะลิเวอร์พูล
เล่นไปเล่นไป
เงยหน้ามองเพื่อนแล้วจ่ายคืนหลังมาหมายเลขเจ็ดนะ ไหลมาที่สตีเวนเจอหาดแล้วยิงโอ้ยด้วยซ้ายเรียบร้อยนะเบียดเสาเข้าไปสองหนึ่งนะลิเวอร์พูล
เราสองเรา
อืม
คุณก็โดนนำมาเนี่ย
เรานำสองหนึ่ง
อ๋อเห็นเขายิงได้เมื่อกี้นะว่าโดนเขานำ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ฮะ
ไหนอ่ะรีบ
ท็อปยิงยัง
ยิงแล้วยิงสองลูกแล้ว
เข้าไหม
อะไรอ่ะ
โธ่โธ่พี่แหยมคนเดียวนั่นแหละ
ออกไง
ออกมาได้ยกไปเลย
บอลของแมนซิตี้สามสิบ นี่นะเดอะแบกของแมนซิตี้นะหมายเลขสามสิบของ ทีมนะ พุ่งขึ้นหลังไป ยังตามหลังอยู่นะแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อสองแล้วจังหวะนี้แทงขึ้นหน้ามาสิบเอ็ดหาบอลขึ้นมาเองแหวกสองแม่บอลมันลั่นนะถึงผู้เสาประตูลิเวอร์พูล
ยืนคนเดียว
หมอเรียก วางหลังเข้า
หมายสวนกลับของลิเวอร์พูลเหมือนกัน หมายเอาม้วนจังหวะนี้สวยแทงเข้าไปในกรอบแล้วสี่
เอาละเว้ยอย่าไม่ปันเราเว้ย
ต้องได้
จังหวะ
สิบเอ็ด
แล้ว
นี้แจ้งเกิด
ได้บอลโอ้ย
ได้
แล้วโอ
เฮ้ย้
ยจ่ายนะแม่ แล้วอีกทีเรียบร้อยแล้วโอ้
ยายได้
ไม่เข้าจะวิ่งลงไป
ย สามประตูต่อหนึ่งฮะ
เหยียบบอลล้มอ่ะไม่เข้า
โอ้เอาออกเลยอะ
ตัดทิ้งนะลูกนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
ของลิเวอร์พูลฮะ
ไม่เอา
ลูกสเปซสปะ
ไม่นับครับลูกนี้ไม่นับ
ลูกกระเร็วกระลาดไม่เอานะ
น้ำใจแกนี่ยิ่งกว่าทะเลนะ
เค็ม
ครับ
ครับโอ้
มีรับส่งกันด้วย
โอ้โห ไม่ไม่โอ้ตับนี้ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ทันละไม่ทันละเดี๋ยวเล่นใหม่ได้เลย
โอเคโอเค
มีรับส่งสองช่องถ่ายทอดถ่ายทอดสองช่อง
เออ ปิดมุกซะงั้น
ไม่ไหวจริงเลย
แหมผ่านไปเจ็ดนาทีนะลิเวอร์พูลสามนะแมนซิตี้หนึ่ง
ถ้าเมื่อกี้ ลุ้นมันยิงนะพี่แขมไม่โอ้
เออ
มาอีกแล้วมาลิเวอร์พูลออกมาด้านขวา
เรียนหมอ
อ่า
เข้า
ดึงแล้วคืนเข้ามาจังหวะนี้เสียบอลให้กับแมนซิตี้แล้ว
ดักเอาดักเอาดักเออปล่อยเขาคืน
หลอก
ยกขาไม่ขึ้นแล้ว
เออยก
ใครมานี่เหรอ
โอเว่นเหรอเฮ้ยโอเว่นแขวนไปแล้ว
เฮ้ยผ่านไปแล้ว
เล่นดิเล่นดิ
ฟาวเลอร์นะเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหยิ่ง
ไม่ถูกสักทีสัตว์
ยิ่ง ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งถอยมา เอาแล้วมาสามคนของแมนซิตี้ออกไปด้านขวาแหมในกรอบยังไงสามคนโอ้โห
โอ้โห
เล่นยากนะจังหวะนี้ของแมนซิตี้แต่ยังได้บอลอยู่ฮะโอ้
ไอ้ป้อมยากกว่า เฮ้ยง่ายดิ
โหแมนซิตี้นี่เล่นเหมือนทีมนำเลยนะยังตามหลังอยู่นะ
ฮัลโหลอ่ารบกวนนิดนึงนะฮะ รถ ทะเบียน หกห้าหนึ่งสี่นะครับ เป็นรถเอ่อ เอาหกห้าหนึ่งสี่เปลี่ยนรถนะครับ
ไป
ช่วยรบกวนมาเลื่อนนิดนึงนะฮะพอดีลูกค้าจะออกนะครับ ใครมีเพื่อน
บอลของลิเวอร์พูลฮะแหมเปิดมาด้านขวา
ที่เป็นทะเบียนรถหกห้าหนึ่งสี่นะครับ รบกวนนิดนึงนะฮะ
จ่ายขึ้นหน้ามาโอ้แล้วแทงทะลุช่องจังหวะนี้สวยสิบเอ็ด
หน้าไปแล้ว ข้างในข้างในนี่ข้างใน
ทันไหมอ่ะ
ด้านหลังแล้วโอ้ยช่วยแมนซิตี้สกัดออกหลังไปอย่างนั้นนะโอ้ย
เอาให้ทันก่อนเถอะ โอ้
แหม
สปีดต้นก็ไม่มี
คนที่ ทีมด้วยนะฮะช่วยมาชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้วยนะครับทีมละสามพันนะฮะ
บอกแล้วอย่าลูดก่อนเล่นนะ
มีมาจ่ายแล้วทีมหนึ่งนะครับ
รุ่นอะไรครับ
ลูดลูดเสา
อ๋อ
ยัง
พี่แยมเอาหน่อยพี่
เป็นบอลของแมนซิตี้ฮะ
ลูกอย่างนี้ไม่เอานะ
ไล่เอาหน่อยพี่แบ๊ะหยิบพี่แยม
วิ่งหน่อย
เออ
นาทีเดียว
โหแหวกมาของแมนซิตี้ยังไงพาบอลขึ้นมาเองแทงหน้าขึ้นหน้ามาสิบเอ็ดดึงโอ้โหแล้ว
แบกสามแบกสี่ ถ้าเขามีแรงก็เราก็โดนแล้ว
โอ้โห
โดนนี่ครับ
พยายามไปเองนะแต่
มีแรงแล้วก็ น่าจะเสร็จเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ผ่าน
ใช่อ่ะ
ดูจากทรงแล้ว
ผู้เล่นของลิเวอร์พูล บอลบุกของลิเวอร์พูลบ้างหมายเลขเจ็ดนะแทงให้สี่สิบเจ็ดจับบอล
ต้องยิงแล้ว
เนี่ยว่า
แล้วคืนให้
เป็นตัว
พี่แหยม
หมายเลขเจ็ด
แปะเหรอ
ยังไงฮะ
เป็นอาแปะเลย
โอ้
มันไม่ยอมยิงเล่นกองหน้าอีกนะ
เออ ผมถามเล่นไหนเล่นหน้า
ชอบแปะ
ตอนหน้าตัวแปะ
ออกมาด้านขวาแล้ว
อันนี้ อืม
หัวทิ้งไปเลยหมายเลขสามสิบของแมนซิตี้
พี่แหยมบอกพลิกบอลพลิกไปข้างหน้าดิอย่าพลิกอย่าแตกกลับ
อย่าเรียกว่าถ้าถ้ากลับหลังไม่ได้พลิกพี่เพราะหน้าหันไปทางนี้อยู่แล้ว
ลงลงลงเลยพี่เอง
เออ
ลงพี่
ไปสิบนาทีแล้ว
เอาแทนแทนใครอ่ะ
ออกใครออก
ออกเดียวออกเดียว
แทนแทนใครก็รู้อยู่แล้ว
ยกเข้าไปแล้วได้มงโอ้ยยิงเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วเล่นเร็วฮะแมนซิตี้
แทนพี่แอมให้แกให้แกออกอีกออกหนึ่ง
อ้าวแล้วข้างหน้า โอ้
ให้แกฟาวหนึ่ง
บอลโดนตะข่ายด้านบนนะเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูล หมายเลขสิบเจ็ดนะ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ทุ่มให้กับสี่สิบเจ็ด
ไปน้องไป ให้น้องเล่น
เอายังได้อยู่ของลิเวอร์พูลเลือกยิง
มามา ยิงเองแม่งเลย
อ่ายังติดผู้เล่นของแมน
กูจะออกแล้วนี่
ให้ฮะ
ซิตี้นะ
กูก็ยิงเลย
ไปมดไป
งานไหนพี่แอมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเตะมุมก่อน
เรียกเรียกเรียกเขาหน่อย
ให้เขาเตะมุมก่อนให้เขาเตะมุมก่อน
คุณต้องทำประตูนะ
เองเหลือเองคนเดียวแล้วนะ
ผมมาเพื่อไลฟ์สด
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
เหลือมึงคนเดียวแล้วนะ
เออคุณต้องทำประตูนะครับ
เปิดมาแล้วได้ยิง
เกม
พี่ยาม
เหมือนกัน
เมื่อกี้
พี่ยาม
นะลิเวอร์พูลแต่ไม่ตรงกรอบ
ผมก็ปั้นพี่ป้อม
ไม่เอาประตูดิ
ไปไป
ผมนี่ติดตามลูกไฟคุณนะเนี่ย
ลูกไฟเหรอ
เออ
ลูกไฟบรรลัยกัน
มีลูกไฟด้วยนะพี่อ่านพี่มีคู่แข่งแล้ว
เออ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าลูกไฟมันเป็นยังไง เยอะนะ
อย่าเรียกว่ายิงพี่
เดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบให้ถ้วยให้แชมป์นะครับ
เขี่ยผมเรียกผมเรียกว่าเขี่ย
หลังจากนี้สักครู่นะฮะ
หลังเข้าระวัง
จบแมตช์นี้เราจะรู้ผลว่าใครเป็นแชมป์มินิลีกบอลแฟนคลับของเรานะครับแปดทีม
ลิเวอร์พูลอ้าวแล้วเสียบอลให้แมนซิตี้หมายเลขสิบเอ็ด แหมคลึงบอลอยู่
แล้วรบกวนนิดนึงนะครับใครมีเพื่อนที่ขับ
ทักษะแกดีฮะ
Honda Civic นะครับ
อืม
ทะเบียน หกห้าหนึ่งสี่ นะฮะช่วยมาเลื่อนรถนิดนึงนะครับกระซิบบอกเพื่อนนิดนึงนะครับใคร
กิน กินหมูกระทะ
มีทะเบียนรถ
กินหมูกระทะอยู่วะ
กินหมู กระทะอยู่ครับ
Honda Civic นะครับ หกห้าหนึ่งสี่ นะฮะ
สับขาหลอก
บอกเลยไม่ได้ต้องทำไมต้องกระซิบ
รบกวน ช่วยเลื่อนรถให้นิดนึงนะใส่เบรกมือไว้นะครับ
ได้ยิงเหมือนกันนะสามสิบของแมนซิตี้โอ้พี่วีนี่พุ่งไปก่อนแล้วนะ อ้าวแล้วล้มลงไปผู้ตัดสิน
พิงพิงพิงเฮ้ย
คนละสนามไม่ป้อม
อ่าผู้ตัดสินเป่าย้อนหลังให้กับแมนซิตี้ได้ฟาว
เฮ้ยคิดอะไรอยู่เฮ้ย
มึงอะไรของมึงนี้
เฮ้ยคิดอะไรอยู่เฮ้ย
มัวแต่ฟัง อะไรอยู่ฮะ
เออ
จานไม่เหลืองเหรอ จานไม่เหลืองเหรอ โอ
มือจับจ้า
้ ควักเหลืองเลย
เลขสั้นๆกับหมายเลขสามสิบนะแมนซิตี้
จังหวะแม่งพอดีเลย
เสียงหลอนไปหมดเลยเหี้ย
แล้วจังหวะมันตรงนู้นมันเหมือนฟาวด้วยไง
เสียงมันจะท้องยังไง
ออกมาด้านซ้าย
เดี๋ยวเปลี่ยนหมอ
แมนซิตี้นะแทงขึ้นหน้า
อย่าพลวดอย่าพลวด
วิ่งจังหวะนี้สวยแล้ว ขึงบอลอยู่โอ้โหเล่นช้านี่ต้องโดนลุมเลย ควายจังหวะนี้สวยในกรอบของลิเวอร์พูลยังไงล้มลงไปผู้ตัดสิน ลุกขึ้นมาบอกให้ลุกขึ้นมานะ
ออกครับ ไปหมอฉีกไป
โอ้เป็นลิเวอร์พูลครองเกมซะส่วนมากนะสามคนจังหวะนี้
ไอ้มดไอ้มดความหวังของผม
แล้ว
ลูกไฟ
ดึงออกไปด้านซ้ายแทงให้เพื่อน
ลูกไฟ
หลอกต้นโอ้ยังติดผู้รักษาประตูแมนซิตี้
นี่ไง ไง อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลูกไฟนะครับอันนี้
เหมือนเดิม
นี่ลูกอะไร
ลูกไฟ
ไอ้มดมันได้ยิงยัง
ยิงยังวะมันยิงยัง
ลูกไฟ
ไอ้มดยิงยัง
ยางยางเหลือเหลือมันนี่แหละ
ยังเหรอ
มดเหรอมึงนะมด
มาอีกแล้วครับลิเวอร์พูล
นี่
ลิเวอร์พูลในกรอบ
โอ้
โอ้ยจ่ายพลาดนะจังหวะนี้
หมอขยับหน่อยหมอ
ยังได้บอลอยู่นะหมายเลขเจ็ด
อ่าดูเพื่อนนิดนึงโอ้โหตะคริวกิน
พยายามจะ
ใช่
ล็อกหลบผู้ต่อสู้แต่เสียบอลให้แมนซิตี้อ้าว
กินเลยอ่ะ มีน้ำไหมครับ
แมนซิตี้ก็บอลพัน
แมนซิตี้มันก็เล่นกัน
มีน้ำ
แข้งพัน
ดีนะ
เดี๋ยวเลือดเลย
ขาออกไป
ถ้าเราถ้าไม่เขามีเขามีแรงเราก็โดน
ความสามารถดี ความสามารถเขาดีอยู่
อืม
ฝั่งนู้นเป็นอะไรกัน
ความสามารถดีแต่ตัวดู
ตัวหมดแล้วไง
โตเยอะจัด
นี่อะไรสองหนึ่งสามหนึ่ง
สาม
โอเคสามอุ่นใจหน่อย
อ้าวมึงไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลงเดี๋ยวผมจะลงเอาแฮตทริก
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ่ายตัดเข้ามาจังหวะนี้ก็ดักไว้ได้ครับแมนซิตี้แล้วเปิดขึ้นหน้ามาเป็นบอลของแมนซิตี้ฮะ
ให้หมอนวิ่งหน่อย
ออกมา โอ้แล้ว นี่แม่เจ้าตัวไม่ยอมจ่ายให้เพื่อนนะมุดไปแบบนี้ก็ต้องโดนแย่งนะ
อ๋อแมนซิตี้ที่ว่าเราไปเจอที่สนามอะไรนะ
ใช่นั่นแหละที่เขาจัดงาน
บอลของลิเวอร์พูลหมายเลขสิบเอ็ด
เออ
ลูกไฟบ้าง
โอ้ไม่มีใครเข้าแบบนี้พี่อ่านนี่โคตรชอบเลยนะ
ที่สนาม กรีนารี่อ่ะ
เปล่า
ไอ้รุดอ่ะยิงยัง
ถ้ามาแบบนี้พี่อ่านก็เหนื่อยเหมือนกัน
ไอ้รุดอ่ะไอ้รุดอ่ะ
ไอ้รุด ยังไม่ยิงมั้ง
ยิงแล้วยิงตีเหมือนให้นอนไง
ไต่มุมนะของลิเวอร์พูล
เอาล่ะ
ยิงตีเหมือนให้นอนไง
งั้นก็มีพี่แลนอ่ะดิไกมด
หมายเลขสิบเอ็ดนะ
แลนยิงแล้ว
อ๋อเหลือไอ้มดคนเดียวดิ
เปิดย้อยๆข้ามไปเสาสองแล้วได้มงเหมือนกันโอ้โหแต่ไม่ตรงกรอบ
อ่ะ ไม่มดคนเดียวไม่ได้ยิงไอ้เห็นคุยอย่างดีเลย ถ้าคนยิงไม่ได้นะฮาเลยนะ
มด มด
เอ่อประกาศนะครับ
เหลือมึงคนเดียวเนี่ย
เหลือคนเดียวนะ
มีเพื่อนเป็น Honda Civic หกห้าหนึ่งสี่นะฮะ
มึง มึงโดนถล่มแน่ยิงไม่ได้อ่ะ
ช่วยรถ นะฮะ ใส่เบรกมือไว้นะครับ
พี่วีไม่นับนะเว้ย
เหลือหกนาทีเศษๆนะของเกม
เอาเลยเว้ย
เอาไม่ส่งแล้วกู
ก็ยัง
เอาแล้ว
ต้องยิงแล้วกลัวโดนเพื่อนล้อ
ลิเวอร์พูลนำอยู่สามหนึ่งแล้วยิงจังหวะ
โอ้ย
ไอ้แต่มัน
ทีม
สัด
ยิงไม่ได้
ไหนที่
ด้วยคอ
นี่
วิ่งต่อ
รอเต็มแข้ง
อ่า
หน้าห้องแคชเชียร์ด้วยนะครับ
นะข้ามคานออกไป
เดี๋ยวเราจะมีพิธี มอบรางวัลให้แชมป์นิดนึงนะฮะ
อันนี้เพจ
ช่วยกันเป็นสักขีพยานให้ด้วย
อันนี้อันนี้เพจอะไร
เพจสนามนี่แหละ
นะครับ
เพจชื่อสนาม
อ๋อยังโอเค
อืม
เออเพลงของนั้น
โอ้แล้วแหวกมาของแมนซิตี้
เออเขาเล่นดีนะ
แหวกสองดึงแม่ม้วนเข้าด้านในโดนแซะอยู่แต่ยังจ่ายให้เพื่อนได้
ยิงทีแต่ว่าเขาจังหวะสุดท้ายอ่ะ เออเขาเล่นได้
เปลี่ยนรุดก็ไม่ไหวรุดเล่นเหมือนแรกใช่ไหม
โอ้ เราโดนฉกได้หรือเปล่าโอ้ยังเป็นบอลของแมนซิตี้นะ
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นมันเพิ่งมาตอนหลัง
ไม่ใช่
แมนซิตี้
จะเปลี่ยนได้
ไม่ถึงไม่
ยึกยึกยัก
หมอ
อ่า
ยักเรียบร้อยฮะ
ไม่หมอไม่ออกไง
เออให้หมอเล่นมันเพิ่งมา
ทีมออกข้างไป
ก็เปลี่ยนให้รุดอ่ะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนรุดมา
บอลทุ่มมาของแมนซิตี้คุมเข้ามาในกรอบแล้วมงชึกเสยจังหวะนี้ก็ข้ามคานไป
ให้ไม่ที
อะไรกันวะ
เปิด
เตะถึงไหม
ออกมา อ้าวจับบอลพลาดนะลิเวอร์พูล
เปลี่ยนไอ้รุดก่อนก็พัก
หวดขึ้นมาก็ไม่ผ่านลิเวอร์พูลมา
เอาแล้วมด
ลูกไฟ
สี่คนนะ
มดกูซูมแล้วเนี่ยมดกูซูมแล้วเนี่ยมดกูซูมแล้วเนี่ย
สี่คนของลิเวอร์พูลสับขาหลอกออกไปด้านซ้ายอูในกรอบนี่มีสองคน
โอ้โห
แล้วยังไงฮะหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ โอ้แล้วคึงอยู่โอ้เล่นแบบนี้ โอ้ถ้าเสียนี่เพื่อนด่าเลยนะ
ได้แล้ว
อ่า
รถรถ
ดีที่สกอร์ยังนำอยู่นะลิเวอร์พูล ฝั่งนู้นมีเรื่องวะ
เอเวอร์ตันแชมป์ไง
เอาละ
แล้วก็บอลเขาก็ชนะด้วยมั้ง
ครั้งที่แล้วใครแชมป์
สามสอง
แล้วอาร์เซนอล
อ้าวสองติดเลย
ลิเวอร์พูลแทง
เออ
สองปีติดแล้วก็
ใช่
ไม่ผ่านนะสามสิบของแมนซิตี้พาบอลขึ้นมา
แล้วปีนี้ก็เอเวอร์ตัน
ไอ้เหี้ย
ทางสนามก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่มาร่วม
แล้ว เลือกแล้วจ่ายเข้าไปในกรอบไหลให้เพื่อน
แข่งขันบอลดีๆแบบนี้นะฮะในวันนี้
จับหนึ่งจังหวะโอ้โดนบังทาง
ขอบคุณทุกทีมด้วยนะครับ
โอ้โหจะ
อยู่
ขอบคุณ
เยอะไปไหน
โอ้แล้วชิงกันแล้วฉีดยาจังหวะนี้ก็ยังติดผู้รักษาประตู
อลิเมกาซีขอบคุณทีมขอบสนามนะฮะขอบคุณทีมเชลซีนะครับขอบคุณทีมลิเวอร์พูลขอบคุณทีมอาร์เซนอลนะ
ได้ฟุตซอล ได้ฟุตซอลแน่
จะไม่เอาแล้ว
ครับ ขอบคุณทีมเอเวอร์ตันนะฮะขอบคุณทีม เอ่อนิวคาสเซิลด้วยนะครับขอขอบคุณทุกทีมด้วยนะฮะทั้งแปดทีมวันนี้สนุกกันมากๆนะครับ ช่วงแมตช์แรกๆจะร้อนนิดนึงนะฮะ
ยาวจริงเนี่ย
เจอสามสิบ
สองมาสองทีมยังไม่พอคิดดู
เจอสามสิบนาทีชิบุน่ากูไม่อยาก
สี่นาทีก่อนทดเวลา
มาสอง
วิ่ง
นะยังเป็นลิเวอร์พูลที่นำแมนซิตี้อยู่สามประตูต่อหนึ่ง
ทีมยังไม่พอนะ ขนาดมาสองทีมนะสองทีม
เออ
ทุ่มจังหวะนี้ก็โดนลิเวอร์พูลจิ้มออกข้างไป บอลทุ่มมาของแมนซิตี้ ทุ่มเข้าไปด้านในแล้ว
เยียบ
ม้วนจังหวะนี้สวย
ไม่ยิง
อ้าวแล้วบอลลั่นเองฮะลิเวอร์พูล
จะไม่ยิง
มา
เอ้
ลั่นแม่ลั่นมาลั่นกลับไม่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 โกงกันนะฮะ
ย มึงจะจ่ายไฟดิจ่ายไปไปไปทำไรดิ
เฮ้ย
ทุ่มบอล
ปั่นจังหวะนี้ของแมนซิตี้ก็ข้ามคานไป
ปล่อยไปปล่อยไปกันไม่เป็นไร
โอ้ทางขึ้นมาก็ดักได้โอ้มาสามคนเหมือนกันนะแมนซิตี้ยิงก็ติดบล็อก
ไม่ เราต้องยิงแล้ว
อีกทีของแมนซิตี้ฮะ
จะใส่แล้ว
โอ้เกมมันล้าไปหมดแล้วตอนนี้เล่นกันเกือบสามชั่วโมงนะวันนี้
สามชั่วโมง
โอ้สกัด
เอาแล้วอือ
ไม่ว่า
มาอ้าวแล้วเสียบอล
หือ
เก้าสิบนาทีแบบไม่มีพักก็เด็ด
ให้ ลิเวอร์พูลหมายเลขแปด
อือหือ
โอ้ยิงก็ยังติดบล็อก
มดเดี๋ยวมดคนเดียวแล้วนะหนู
ไม่ยิงรู้นะว่าจะเจออะไรถ้ามึงไม่ยิงคนเดียวเนี่ย
ขาขึ้นมาแล้วจ่ายขึ้นหน้า
เห็นหลังๆนี่ผมทุกนัดนะ
จับบอลได้ดึงเข้าด้านในแล้วยิงโอ้
หลังๆผมบอกยิงทุกนัดนะหลังๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ยิงนะ
ไม่ตรงกรอบแมนซิตี้
มึงระวังไว้
โอ้ยังไม่ได้
โดนแน่เป้าหมาย
มันยิงฝั่งนู้นไม่ได้แต่มันยิงฝั่งนี้นะเว้ย
ประตูที่สองนะ
ฮะพี่แอม ยิงนี่ไม่ได้เดี๋ยวยิงนี่ให้ดูเลย
เฮ้ยมดมึงไปร้องหน้าแบบพี่เนี่ย งั้นมึงโดนนะ
อ้าว พลาดนะลิเวอร์พูลโอ้แต่ยังฉกมาได้ แหมม้วนแหมม้วนหลอกกองหน้าเลยฮะ ริมเส้นด้านซ้ายของลิเวอร์พูลพาบอลขึ้นมาได้
โอ้โห ไปแล้วมดมันต้องไปแล้ว
โอ้แล้วมาทั้งแผงนะลิเวอร์พูลห้าคนนะเลือกและโอ้โห
โอ้โหแต่ละตัวไอ้เหี้ยสามตัวร้อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
ห้าคน อืม อย่างได้บอลที่หมายเลขสิบแปดนะของลิเวอร์พูล คืนหลังมาเบิร์นจังหวะเดียวไปด้านซ้าย หมายเลขสิบเจ็ดนะดูดบอลลงมาเล่น คืนให้หมายเลขแปดแล้วเปิดเข้าไปก็ยังติดแต่ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูลสิบแปดแต่งเข้าขวาแล้วเลือกยิง
มดเอาเอง โอ้โหชัด
สี่ประตู
เป็นไงล่ะ
ด้วยชัดด้วย
ต่อหนึ่งฮะ
ชัดด้วยชัดชัดชัด
สองนาทีนี่มึงตายเลยนะ
นี่ฮะ
และแล้วเขาก็ทำได้นะครับ
ขอบคุณครับครับ โอ้ยผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาเลยนะเป็นลิเวอร์พูลทำได้นะเอาชนะ แมนซิตี้ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมครับโอ้โหเล่นกันดีเนี่ยถ้าไม่หมดแรงก่อน
ขอบคุณครับ โอเค ก็ <coughs> พี่แอมพี่แอมพี่แอมครับ ปิดไลฟ์สดนะครับ
ครับก็วันนี้ก็ วันนี้ก็วันอาทิตย์ หมดก็ยิงยิง เราก็จบเหมือนเดิมที่สองครับของเราของเราจอง
ที่สอง กี่ปีแล้วครับที่สอง
สามครับ
สามปีแล้วนะครับ
เข้าเข้าชมรมสาม
สามปีติดนะครับ เป็นได้แค่พระรอง
ถ้าลอง
ถ้ากรรมการเขาสะกิดผมหน่อยนะว่าเฮ้ยพอผมยิงปุ๊บแล้วจะเป่าหมดเลยอย่างเงี้ยผมจะได้รีบยิง
อ่าอ่าอ่าอ๋อโอเคนี่
แต่มดยิงนะมดยิงมดยิง
หมดยิงนะครับ
เขาบอกช้าไง
หมดเอ้ยเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนี่ครับ
ครับก็วันนี้ก็
ปิดรับสดก่อน
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามในไลฟ์เท่าไหร่นะครับ
อ่าตอนนี้ก็แปดแปดแปดร้อยกว่าแล้วนะฮะ
แปด แปดร้อยกว่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานนะครับ
ครับ มาแปดร้อยที่เอ่อ unfriend ครับ unlike เพจเรานะฮะ โอเคครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
สรุปสรุปผลนะครับ วันนี้ชนะ
ฝาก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 กดตังค์ด้วย
ก็ได้
ด้วย
<laughs> สรุปผลนะครับ วันนี้เรา
เรา
ชนะ
ชนะหกเสมอเอ้ยชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
โอเค
ถือว่าโอเคอยู่
ครับเป็นรองแชมป์นะครับ
เป็นรองแชมป์ปีที่สาม
สามปีติด อ่า ปีหน้าเราว่าไงครับ ปีหน้า
ปีหน้าต้องเอาแล้ว
ไม่ใช่ปีหน้าครับ ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปต้องเอาแล้ว
ต้องเอาแล้วนะครับ
ดูถ้วยดูถ้วยใหญ่ด้วย
ถ้วยโอ้โหดู
ดูดูถ้วยอ่า
นี่ผมแล้วอิจฉาเลยนะอ่าถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะ เสียดายมากเลย ปีนี้เราไม่ได้
ปีนี้เราไม่ได้
แต่ยินดีกับทีมแฟนคลับเอเวอร์ตันด้วยครับผม
ครับ
อ่าปีนี้เขาก็ ส่ง
มาดีมาดีมาดี
มาดีครับเขาส่งทีมแข่งสามปีเหมือนกันนะครับเขาก็
เรามาดีมาดีปีนี้มาดี
ปีนี้ ปีนี้มาดีมากครับ เราแพ้ไปเราก็แพ้เขาไปสามต่อหนึ่งใช่ไหม
ใช่เราแพ้สามหนึ่ง
อ่า โอเค จบไลฟ์
แต่แต่ปีนี้เราไม่แพ้อาร์เซนอลนะฮะ
ไม่ไม่แพ้อาร์เซนอลครับปีนี้เราเสมออ่ะปิดไลฟ์เลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ